พี่น้อง <laughs> เอิ้นอีกแล้วจ้า มึงกรุล่ะ ดอกงามๆดอกใหญ่ๆอวบๆพี่น้องเห็ดผึ่งเขาเห็ดผึ่งหวานจ้าพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานจ้าของมื้อนี้จ้า เอายางต่อจ้า <laughs> พ่อใหญ่วะ พ่อใหญ่นี่ เนาะ มาโรเน่นพี่น้อง ตาพ่อใหญ่เป็นคนเก็บพี่น้อง อันดอกหนึ่ง ตาอีกดอกหนึ่งจ้า เออ ดอกอีกดอกหนึ่งพ่อใหญ่เป็นคนเก็บจ้าพี่น้อง พูนดอกหนึ่งเท่าดอกหนึ่งพี่น้องพ่อใหญ่เป็นคนเก็บ โอ้ยมือบางเหมือด
Wo ist da oben was?
Moment warten นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง อันนี้ดอกหนึ่ง โอ้ย หัวหลุดแล้วเห็นบ่ หัวหลุดง่ายๆได้พี่น้องเห็ดอันเนี้ยนะ เดี๋ยว นะพี่น้อง ดอกน้อยๆตะกิตะแกะพี่น้อง เนี่ย มาพี่น้อง ตะกิตะแกะเห็ดเพิงสีน้ำตาลจ้ะเฮ้ยพี่น้องมีแต่จุ่มงามมึงเนี่ย พี่น้อง เก็บแบบฟินๆไปเลย นะมึงพ่อใหญ่ มึงไทยมึงพ่อใหญ่พ่อใหญ่หาเห็ดอยู่เทิงพุ่นพี่น้องอันใด โอ้ย โอ้ย จ้าดอกหนึ่งพี่น้อง ยุงตอมตอมหัวข่อย นะพี่น้อง พี่น้อง ดอกตะกี้ตะแกะเด้พี่น้อง พี่น้อง เอิ้นพี่น้องยังเหมือนมือเราข่อยอะ ยุงกะกัด พี่น้อง อีกแล้ว <laughs> เอิ้นอีกแล้วคุณดอกหนึงจ้า อันเท นี่จ้าดอกหนึง นะพี่น้อง พ่อใหญ่เราย่างไก่ เราสิบ่ค่อยเห็นเห็ด พี่น้อง <coughs> ดอกบ่ใหญ่บ่อ้ยหยา โอ้พ่อใหญ่ว่าเพิ่นขอยเห็นแต่งามๆตุมุติมีอีแม่นคำเล่าอีหลีพี่น้อง พี่น้อง ตุมุติมิพี่น้อง อย่าอายนะ มาโรเน่นพี่น้อง พี่น้อง ตุมุติมิ พุ่นอีกสองดอกหนึ่งจ้ะ มันหยังเด้ ที่กล้องอันนี้ปาดตุมุติมิพี่น้อง <laughs> ออกอยู่มอดเนี่ยพี่น้อง พี่น้อง ดอกหนึงตุมุติมิอยู่พี่น้อง เห็ดเผิงจ้า เห็ดผึ้งเกาลัดพี่น้อง พ่อใหญ่ก็มานำด้วยพี่น้องพูนหาอยู่พุ่นพี่น้องพุ่นมาพ่อใหญ่กินคนเก็บได้พี่น้องพุ่น เอามือบังหมดละเอา ใส่มา โอ้นี่ เชิญนี่ งามงามพุ่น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 ไหนแบบพี่น้อง ใส่ So.